หลังจากที่เราทราบแล้วนะคะว่าเราจะรับรายได้ สาม เดือน หนึ่งแสน บาทกับโปรเจกต์ OMNI Connect ค่ะ วันนี้นะคะเราจะสอนวิธีการรับรายได้ สาม เดือน หนึ่งแสน บาท ด้วยใบนี้เขาเรียกว่าใบ สามหกห้า นะคะ เป็นสูตรในการสร้างผู้นำนะคะกับธุรกิจ OMNI Connect ของเรานะคะ ใบ สามหกห้า คืออะไรนะคะ เมื่อเริ่มต้นเนี่ยที่เราทำธุรกิจนะคะ พอเราลงทะเบียน หกร้อย บาทปุ๊บเนี่ยเราจะแนะนำให้ทุกคนในทีมของเรานะคะ แม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยมี สามร้อย คะแนนด้วยเซตสุดคุ้มนะคะ หลังจากวันที่สมัครเนี่ยภายใน ห้า วัน เพื่อให้เขาได้ใช้สินค้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หก ก็คือเปิดทั้งหมดประมาณ หก สายงานค่ะ เพื่อให้รู้ว่าเพื่อนเราหรือญาติเราคนไหนที่เราอยากชวนเข้าสู่ธุรกิจนี้นะคะ ห้า ก็คือทำให้แต่ละสายงานเนี่ยนะคะ มีชั้นลึกลงไปทั้งหมด ห้า ชั้นนะคะ เราเรียกว่าใบ สามหกห้า นะคะ แล้วใบ สามหกห้า เนี่ยนะคะ มันดียังไงนะคะ เพื่อเอาไว้ใช้ในการสร้างทีมนะคะ หลังจากที่เราเริ่มต้นทำใบนี้ไปแล้วเนี่ย เราจะเริ่มต้น list รายชื่อใช่ไหมคะ ก่อนเราจะมีรายได้เนี่ยนะคะ ให้เรามีวิธีคิดนะคะ ในการทำธุรกิจนี้อย่างมีกำไรนะคะ วิธีคิดอย่างมีกำไรก่อนจะเริ่มต้นชวนหรือ list รายชื่อคืออะไรนะคะ ถ้าวันนี้นะคะเขาเรียกว่าคิดอย่างไรกำไรห้าเท่านะคะ ถ้าเริ่มต้น step ที่หนึ่งค่ะ คือให้เราเริ่มต้นชวนเพื่อนเราทำธุรกิจ OMNI Connect ค่ะ สองค่ะ ถ้าเพื่อนเราไม่ทำนะคะ เราก็ชวนให้เพื่อนเราใช้สินค้ากับ Unilever นะคะ สามค่ะ ถ้าเพื่อนเราไม่ทำสินค้า ไม่ทำธุรกิจ แล้วก็ไม่ใช้สินค้าด้วยนะคะ ก็ให้เขาแนะนำคนต่อให้กับเรานะคะ สี่ก็คือจองเขาไว้ค่ะ บอกเขาเลยค่ะว่าวันนี้ถ้าไม่สนใจทำโปรเจกต์นี้กับเราก็อย่าทำกับใครค่ะ ถ้าเมื่อไหร่สนใจให้ติดต่อเรานะคะ อันที่ห้าค่ะ แม้ว่าเราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะ เราก็ได้พัฒนาตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สรุปง่ายๆเลยคือเราจะชวนทำนะคะ ชวนใช้ค่ะ แนะนำคนต่อให้ค่ะ จองเขาไว้นะคะ แล้วเป็นการพัฒนาตัวเอง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มต้นในการทำธุรกิจนะคะ เมื่อเรามี สามร้อย คะแนนของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายใน ห้า วัน จากนั้นค่ะ เราจะเริ่มต้น list รายชื่อนะคะ ทั้งหมด หก สายงานนะคะ แบ่งเป็นเพื่อนสายที่ เอ่อ สายที่หนึ่งก็คือสายญาติที่เรารักนะคะ สายที่สองก็คือเพื่อนที่เรียนหนังสือกับเรา เพื่อนประถม เพื่อนมัธยมนะคะ สายที่สามก็คือเพื่อนที่ทำงานกับเรานะคะ ทำงานออฟฟิศเดียวกันกับเรา สายที่สี่ค่ะ ก็คือคนรู้จักแถวบ้านเพื่อนที่เคยพบกันมา พบปะสังสรรค์กันมานะคะ ส่วนสายที่ห้ากับสายที่หกของเรานะคะ ขอให้เป็นสายที่มาจาก Digital Marketing จาก Facebook นะคะ หรือจาก เอ่อ Instagram หรืออะไรก็ได้นะคะ ที่เรารู้จักอีกสองสายงาน รวมทั้งหมดก็จะมีหกสายงานนะคะ ทีนี้พอเราเริ่มต้นนะคะ หกสายงานนี้ ให้เรา list รายชื่อนะคะ hot list นะคะ hot list คืออะไรนะคะ ก็คือ list รายชื่อของคนที่เราคิดว่าเขาเป็นคนเก่งนะคะ พูดเก่งขายเก่งกว่าเรานะคะ คนขยันค่ะ ทำงานประจำอยู่แล้วก็หารายได้เสริมอะไรเป็นเงินทองนะคะ ทำหมดนะคะ คนนิสัยดีค่ะ คนนิสัยดีจะมีเพื่อนเยอะเพื่อนรักนะคะ เขาตัดสินใจทำธุรกิจนี้ได้ง่ายนะคะ มีแล้วก็เป็นคนกลุ่มคนที่มีศักยภาพนะคะ กลุ่มคนที่มีศักยภาพก็คืออาจจะมีคนรู้จักเยอะหรือ อาจจะมีรายได้เยอะกว่าเรานะคะ หก เคสแรกนะคะ ในการเริ่มต้นทำธุรกิจหรือ หก สายงานแรกนะคะ แนะนำให้ทุกท่านชวนทำธุรกิจโดยที่มี upline นะคะ ไปช่วยคุยธุรกิจให้กับท่านด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อเรา list รายชื่อของกลุ่มคนที่เราจะชวนทำแล้วนะคะ ก็ให้เรา list รายชื่อของกลุ่มคนที่เราจะชวนใช้นะคะ ซึ่งแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ ชวนใช้กลุ่มที่หนึ่งก็คือคนที่ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะกลุ่มที่สองค่ะก็คือกลุ่มที่รักสวยรักงามดูแลเรื่องผิวพรรณนะคะ เพราะวันนี้แม้ว่าเราจะชวนเพื่อนเราทำธุรกิจแล้วเขาไม่ทำเขาก็สามารถใช้สินค้าได้ใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะสคริปต์ในการที่เราจะชวนเขานะคะ อันนี้แนะนำสำหรับคนใหม่ๆนะคะ เมื่อเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยเราจะมีสคริปต์เป็น pattern เอาไว้ให้ แต่หลังจากที่ท่านเริ่มชวนไปแล้วเนี่ยท่านจะชวนอย่างไรก็ได้นะคะ สคริปต์ในการชวนเนี่ยจะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่สคริปต์นะคะ สคริปต์ที่หนึ่งนะคะก็คือชวนทำธุรกิจนะคะเราจะบอกกับเพื่อนเราว่า Unilever เปิดโปรเจกต์นะคะ OMNI Connect นะคะ จะทำยอดธุรกิจหมื่นล้านทั่ว เอ อี ซี นะคะ ทำโปรเจกต์นี้เนี่ยสามเดือนรับรายได้ หนึ่งแสน บาทสนใจไหมนะคะ โปรเจกต์ที่สองค่ะนะคะ วิธีการชวนที่สองนะคะ ก็คือชวนใช้สินค้าค่ะ เราบอกเขาเลยค่ะว่ามีสินค้าเกรด A นะคะ ไม่เสียภาษีนำเข้าสนใจใช้สินค้ากับเราไหมนะคะ บอกว่าเราทำโปรเจกต์นี้อยู่นะคะ เดี๋ยวให้คุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์นะคะส่วนการชวนแบบที่สามค่ะ ก็คือการชวนมาใช้สินค้าด้วยการดูแลสุขภาพนะคะ เราบอกเขาเลยค่ะว่ารู้จักใครที่ชอบดูแลสุขภาพหรือมีปัญหาสุขภาพบ้างไหม เป็นเบาหวานความดันไขมัน มีสินค้าสุขภาพนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นสินค้าเกรด A นะคะ ก็ถามเขาเลยค่ะว่าสนใจไหมนะคะ ส่วนวิธีการชวนแบบที่สี่ค่ะ เขาเรียกว่าชวนไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เราถามเพื่อนเราเลยค่ะ ที่ชอบเที่ยวต่างประเทศหรือรักการท่องเที่ยวนะคะ ว่าสนใจไปเที่ยวต่างประเทศแบบ วี ไอ พี ฟรีไหมนะคะ กับ Unilever นะคะ ถ้าทั้งหมดนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะชวนด้วยวิธีการไหนก็ตามนะคะ เมื่อเขาถามท่านเนี่ยให้ท่านตอบเขาอย่างเดียวเลยว่าสนใจไหมนะคะ นัดเจอแล้วคุยข้อมูลธุรกิจให้เขาฟัง หรือท่านจะส่งคลิปนะคะ Business Card ให้กับเพื่อนหรือญาติที่สนใจฟังผ่านทาง Digital Marketing ก็ได้นะคะ ทีนี้พอหลังจากที่เราเริ่มต้นทำใบสามหกห้าแล้วเนี่ย จะมีอยู่หนึ่งอย่างนะคะ ที่โยกอยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะทำนะคะ ก็คือให้ทุกท่านนะคะ มีบัตรสำหรับการสัมมนาเรียนรู้นะคะ การสัมมนาเรียนรู้ในคอร์สนี้ชื่อว่า Power Course นะคะ เป็นคอร์สระดับปฏิบัติการนะคะ ที่เขาจะสอนให้ท่านนะคะทำใบสามหกห้าและสามารถขึ้นตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนะคะ หนึ่งเดือนเนี่ยจะจัดหนึ่งครั้งนะคะ กับ Power Team คอร์สนี้ชื่อว่า Power Course นะคะ ให้ท่านติดต่อสำรองจองบัตรกับ upline ของท่านนะคะ ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้นะคะ ให้ท่านเข้าคอร์สนี้ให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วเจอกันนะคะที่เวทีของความสำเร็จค่ะ